โอ้โหโอ้ฝ <Yeah. S 1> <our> ึกฝ <Yeah> ึกหนักเลยนะครับอเดี๋ยวเลยนะครับต้องงามเลือดเลยนะครับตองงานเลอดนาครับ่อ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย

تا خبر ڏيو تا قرار آ لي نه رهي تا เฮ็ดเลาเยเฮดเปล่าเปลืองเลยเต่อเลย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 ลกๆน้ลไปนลูไปต่อม้พร้อมไหมพร้อมพร้อมพร้อมพอต่อ้ อ่ามันก็คือว่าอือ <laughs> <laughs> มาเตะเหรอเฮ้ยแกนแกนขับตรนเลนเร็วขับแรนเลยเร็วแกนแนโอ้ยตอนแกะตอนแกะทำเลยทำเลยทำดีคนนี้ทำไปทำไปเร็วเร็วโอ้ยแกนตอดได้เว้ยแกนตอดได้เว้ย ถ่ายร่างก็ถ่ายหลังครับให้ถายตัวไปครับมีคนล้างหน้านะครับมีคนล้างหน้าคนก็มาถือข้าวหนึ่งมุกมันคืออะไรกันเนี่ยมตรงไหนไปให้มันไม่ได้ค่ะเลยสิจังไปดูหลังไป ดูท้ายนะครับเวหัวต้อไมอ้โ้ยไป้อ้ยโอ้อ้้อ้อ้ยไอ้อ้ด้อย้ยอ้ยโอ้ยโอ้ย

đây đây cho mọi người, kia <laughs> kia kia, đứng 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 đứng

สนุกหรือเปล่าสนุกหรือเปล่าสนุกก็ทำต่อครับมีคนบ่นนะครับมีคนบ่นนั้นพื้นทเตเตรียม เร็วๆนะครับแดดก็เหนื่อยได้กันครับผมสิบครั้งสิบครั้งยี่สิบครั้งยี่สิบครั้งยงเบาอีกแล้วโอ๊ยสามสิบครั้งสามสิบครั้งเด็กๆได้ยินหรือเปล่าครับได้ยินนหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ได้ยินนะครับห้าสิบครั้งห้าสิบครั้งได้ยินไหมครับเขาบอกว่าไม่ได้ยินนะครับหกสิบครั้งหกสิบครั้ง แค<ะ>่ได้ครับแค่ตอนนี้แค่ให้หมดครับได้เป็นหนมเมวกครับขาไม่เทียบครับขาไม่เท่าไปต่อไปต่

ทัั้งหมดน่งครับท่านได้ชมการฝึกรอดอกันพอหอมปากหอมคอคงจะพอกันเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสุณิชชัยชาเนนขอลาเพียงตทนี้ครับสวัสดีครับ